สวัสดีครับนี่นะครับเราจะมาเล่นเกมกัน
พี่เบสเล่นเหรอ
พี่ถ่ายคลิปครับ หยุดอะไรเนี่ย ฉันไม่ได้เน็ตนะ โอเคครับ กลับมากันต่อครับ ระบบ เอ้า เดี๋ยวครับมันเกิดปฏิกิริยาอะไรเนี่ย
ไม่รู้เกมอะไร
โอเคปึ๊ก โอเค มาเลย มาจะมา
ไม่ได้เปิด
ครับ เปิดอะไรครับ
เน็ต
เปิดเน็ตทำไมครับ ทิน
อยากดูการ์ตูน อยากดูการ์ตูนต้องเปิดเน็ต ฮะ
อ๋อ
จะเปิดการ์ตูนให้ รีโมท
โอเค
เอารีโมท
โอเคครับ มาเรามาเล่นเลย โอ้ยยูไม่ใช่ตัวนี้ มันไม่ใช่ตัวนี้ ไม่เอาฉันไม่เอา โอเคครับเราเนื่องจากเราจะทำให้ เสมอมือกัน เราต้องเรียกเมเทล อะไรเนี่ยมันแหลกจัง โอเค เลือกตัวนี้แล้วก็ โอเซ่เดี๋ยว แมกเนตเหรอแมกเนตเอาตัวนี้โอเคครับ รู้แล้วเลือกกันไม่สมเหรอ
ทำไม ในกระเป๋ารถ
โอเคครับ
ใช่น้ำมันเลย
โอเค เล่นแบบตัวนี้ สุดยอด
พี่จ๋าอยากเล่น
พี่ไม่ได้เป็นพี่จ๋าย
เอ้ย พี่เบสเล่นเกมไพ่ไหม พ่อในโหลดเกมไพ่ให้
เอามาเสมอเลยครับ ดิเคทโฟเซ่
เล่นไพ่ให้หน่อย ตีหัวตีอะไรก็ได้
มันต้องเอา เข้าเฟซเหรอ
ไม่ใช่
อะไร
เล่นไพ่
มันไม่มีเฟซไหมล่ะ
ไม่ใช่ แล้วมันมา
อะไรเนี่ยโอเคกลับมากันต่อครับ โมเมเทโอโฟเซ่ ไม่ต้องคุยอะไรกันมากมาย ไม่ต้องคุยกันมากมาย มาเลย
เล่นนี้ดีกว่า เล่นอะไรอ่ะ
ไปซะ นี่ นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง ไงสถานแบบสิ
ในบ้านพี่เลยมียุงกัดน้องด้วยวะ
เอามียุงกัด
มียุงกัดเหรอ
มียุงทุกที่ครับ มันไม่มีนี่มีเบสตัวแดงนั่นเหรอวะ โทพี่เหลียอะไร สงสัยเสียงเกมแม่งจะดังเกิน มาโฟเซ่ ฉันขอให้นายมาเป็นเพื่อนกับฉัน มา ผมโฟเซ่นะ โอ้โห แม่จุกเต็มๆ เอาไว้นี่ดาบ
โอ้ยบ้านฉันหายอ่ะ
นี่คือดาบ
ควาย
เดอะซิมเหรอ เดอะซิมเนี่ยพี่เล่นเป็นเดอะซิมอะ
นี่ไง
โอเค โอเคนะครับวันนี้เราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
เดี๋ยวโหลดใหม่ขอมันโหลดโอ๊ยออกซะละ
มันเด้งออก โอเคครับวันนี้เราก็ต้องขอ